สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะมาเช็คผลประกอบการซะหน่อยนะคะว่าผ่านไป 5 ชั่วโมง หลังจากปล่อยคลิป Dance Performance เพลง Shoong ของแทยังที่ featuring กับลิซ่า BLACKPINK ล่าสุดกระแสเป็นยังไง ล่าสุดกระแสดีมากๆนะคะ ติดเทรนด์ทวิตเป็นอันดับหนึ่งของ Worldwide เลยทั่วโลกเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ iTunes ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจำนวน 21 ประเทศทั่วโลกค่ะ และยังมีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ฝั่ง YouTube ประเทศไทยนะคะ กระแสก็มาแรงขึ้นเป็นอันดับที่ 4 เลยนะคะ ตอนนี้ก็3ล้าน1แสนวิวแล้วนะคะ goal ที่บ้านเบสตั้งไว้นะคะ ขอ 24 ชั่วโมงเนี่ย ให้ได้ 10 ล้านวิวค่ะ คิดว่าทำได้ไหมอ่ะ ไม่น่ายากนะ แต่อีกใจหนึ่งก็แบบ non K-pop ของลิซ่าเนี่ยค่ะ อาจจะยังไม่รู้เรื่องนะคะ ใครแชร์ได้ก็คือแชร์ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็คือโปรโมทช่วยกันนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ Facebook Instagram ลง story ให้หมดเลยนะคะ TikTok ก็ได้นะ ไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยไปตามดู reaction ต่างชาติเหมือนแอดหรือเปล่า ชอบดูมากๆนะคะ เวลาที่เขาเห็นลิซ่าเต้นร้องหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะมี reaction ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไง เหมือนกับที่เราเป็นหรือเปล่าดูคลิป reaction แล้วก็สนุกดีค่ะจีดากอนค่ะเพื่อนรักเพื่อน
This is amazing. This is amazing. This is amazing, guys.
love ของแทยังก็มาโปรโมทเพลงให้ใน story ด้วยนะคะ ในแคปชั่นนะคะบอกว่ายองเบของเราเก่งมากลิซ่าของเราก็เก่งมากค่ะ พร้อมกับแฮชแท็กยองเบแล้วก็ลิซ่าด้วย น่ารักมากๆนะคะ support กันและกันอยู่ตลอดเลย ว่าแต่เมื่อไหร่จะถึงคิวตัวเองนะจียงโอปป้านะ รอมานานหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะลิซ่าก็หนึ่งในเหตุผลที่มา YG นะคะ ก็เพราะว่าชอบ Big Bang นี่แหละ ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกมาก็สนิทกับรุ่นพี่เขานะคะ จนล่าสุดก็ได้ featuring กันกับแทยังด้วยนะ complete สุดๆไปเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ แทยังมาปล่อยคลิปทำ challenge เต้นเพลง Shoong กับลิซ่าใน TikTok ค่ะ บรรยากาศนะคะอยู่ในห้องซ้อมของ BLACKPINK นั่นเอง ก่อนเริ่มเต้นนะคะ พี่ก็ทำมือแบบ LA ด้วยนะคะ ซึ่งก็หมายถึงชื่อลิซ่านั่นแหละค่ะ ทั้งคู่นะคะก็ทำ challenge ด้วยกันเป็นคลิปแรกเลย แล้วก็สะดุดตามากๆกับชุดของลิซ่านะคะ เสื้อดำเอวลอย กางเกงสีเขียว สะดุดตากับกางเกงนี่แหละค่ะ แล้วก็มีเข็มขัดสีดำรองเท้าหนัง แต่งตัวมาอย่างเท่เลยค่ะ กางเกงสีนี้เนี่ยใช่ว่าใครจะใส่แล้วจะรอดนะ แต่ลิซ่าใส่ก็คือเอาอยู่ทุกลุคเลยทุกสีเลยนะคะ เต้นในเวอร์ชันห้องซ้อมแล้วเห็นลายเต้นชัดมากๆอะทุกคน คือเต้นพลิ้วมากเลยค่ะ ตั้งแต่ปลายนิ้วยันปลายเท้าเลยอะคิดดู ล็อกท่าแบบเป๊ะๆๆเลยนะคะ ชอบท่าใส่เกียร์ของพี่มากนะคะ ท่านี้ก็น่าจะไวรัลเหมือนกันนะคะ อยากให้ทำ challenge อีกเยอะๆจังเลยนะคะทุกคน เพราะว่าท่าเต้นเนี่ยมีแต่ช็อตแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ของลิซ่านี่อยากจะเห็น challenge ในท่อนของลิซ่านะคะท่าสะพานโค้งอะค่ะทุกคนขอมากไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่นะอาจจะมีก็ได้นะคะ ก็รอดูอยู่ รอดู challenge ไอ้สะพานโค้งอยู่ น่าจะมีคนทำตามเยอะอยู่นะคะ ก็ปั่นวิววนไปค่ะ สลับกับดู reaction หรือว่าสลับกับเพลง Money LALISA ก็ได้นะคะ ชอบมากๆนะคะท่อนที่ลิซ่าร้องเนี่ย โดยเฉพาะท่อน Rambo ของลิซ่าเนี่ย มันมีความอ้อนๆอยู่ในน้ำเสียงนะทุกคน เสียงก็ใสๆนะคะ มีหลายคนนะคะบอกว่าเสียงลิซ่าเนี่ยคล้ายกับโดจาแคทด้วย หลายๆคนก็เซอร์ไพรส์กับเสียงของลิซ่ามากๆค่ะ เนี่ยมีของแต่ว่าไม่ได้โชว์นะ เวลาที่ได้โชว์เนี่ย มันก็จะว้าวอะไรแบบนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Up in a Lambo, that drip that shit like candles.